ไปจับสู้ขึ้นมา
ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อนี่คืออาจารย์สมหวังปู่ 8ศอกนะครับ ที่ได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่ บ่ว่าให้ บิดาผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วก็ดีเพราะว่าพี่สาวผู้ขาก็ดี นะครับปู่ 8ศอกก็ดีนะฮะเสียเอาบุญใหญ่ให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ญาติธรรม สุขุสุคนนะครับเด้อครับโดยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ เพิ่นก็ให้เฮ็ดนะครับเฮาสิได้พาพ่อพี่น้อง นะฮะ FC ทั่วโลกนะครับ สิได้มีโชคมีชัยด้วยอานิสงส์ผลบุญ นี่ที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนะครับ บ่ว่า เครื่องนะฮะ ทุกอย่างนะครับบ่ว่าบาตรบ่ว่าผ้าไตร นะครับ อาจารย์ก็ได้เฮ็ดให้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำนะครับเพราะว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วญาติพี่ น้องนะครับ อาจารย์ก็เอามาร่วมกันเอาบุญใหญ่ให้เพิ่นนะครับ บ่ว่าปู่ 8ศอกก็ดีนะครับ บ่ว่าเขานะครับเขาก็ เป็น200ถุง นะครับด้วยคุณพ่อคุณแม่ เพิ่นก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศล สุขุสุคนอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อ ครับ อันนี้ก็เป็นหีบศพนะครับเนาะนะครับหีบก็เฮ็ดบุญใหญ่นะครับทั้งหมด20นะครับ20โลงนะครับ20หีบนะครับ ก็ถือว่าเอาบุญส่งเพิ่นนะครับ เอาบุญเอากุศลให้พ่อพี่น้องนะครับสุขุสุคน ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล มื้อนี้ นะครับ ครับก็คืออาจารย์ก็อยาก ให้พ่อพี่น้องได้เห็น นะครับ บ่ว่า ญาติธรรมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็ต้อง พา FC ทั่วโลกไปถึงให้ได้ถึงฟังให้ได้ เพราะว่าปู่ 8ศอก เพิ่นก็ได้บอกได้นิมิตบอกอาจารย์ นะครับเฮ็ดจังใด จังค่อยสิได้พาไปถึงฟัง นะฮะ ช่วง งวดที่แล้วที่หวยออก 92นะโดยปู่ 8ศอกเพิ่นก็ได้เอาไก่ชนกัน เอาบ้านเอาเมืองก็ได้ชนะ นะครับ เพิ่นก็ให้ ไม่ว่าข้าว 100กระสอบ น้ำ100แพ็คนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นข้าว200สอบ น้ำ200แพ็คนะครับ หลังจากนี้เสร็จ ก็สิได้ไปเฮ็ด แจกทานอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอบ้านม่วงอีกเนาะครับ ครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกับ 1,000ถ้วยครับพ่อพี่น้องนะครับ ขอฝากบุญฝากกุศลครับพ่อพี่น้อง FC สุคน จังได้อาจารย์ก็เสียว่าเราเทพเทวดาเพิ่นต้องซอย อานิสงส์ผลบุญก็ต้องซอยเฮาครับ นี่ก็เป็น บิดา นะครับ ของอาจารย์นะครับ ที่เพิ่นได้เอากล่องแขนมาใส่แขนให้อาจารย์ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมี ก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลแจกทานให้สุผู้สุคนนะฮะ ที่ได้พาญาติที่ทำ บ่ว่าผู้ที่ร่วมบุญกับอาจารย์นะฮะ ก็สิได้ปลดหนี้ปลดสินด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ ปู่แปดศอกเพิ่นก็สิส่งสมบัติให้เฮานะครับ พอเฮาเฮ็ดบุญครับ นี่คืออานิสงส์ผลบุญ ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับเด้อ ที่ได้ร่วมบุญ บ่ว่าคุณแม่เพ็ญศรีก็ดีนะฮะ บ่ว่าคุณถมนะครับ ก็ดี อยู่มหาชัยเพิ่นก็ได้ร่วมบุญนะครับ กับอาจารย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมี เป็นบุญเป็นกุศล อาจารย์ก็บ่ว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นหีบศพ ผู้ได้กินได้ทานมา อาจารย์ก็ได้ทำบุญให้หมดสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ เอาบุญส่งไปให้สุผู้สุคน ให้มันเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะครับ เฮาได้ทานข้าวทานน้ำก็บ่ได้อด บ่ได้อยาก บ่ได้ลำบากนะครับ นี่คืออานิสงส์ผลบุญนะครับ เป็นอานิสงส์ผลบุญที่อันยิ่งใหญ่มหาศาลครับ อาจารย์มั่นใจว่าปู่แปดศอกเพิ่นต้องให้เฮา พอเฮาเฮ็ดบุญให้เพิ่น บารมียิ่งเฮ็ดยิ่งได้ ยิ่งให้ก็ยิ่งรวยนะครับ โดยเป็นบุญเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่ ให้กับพ่อพี่น้อง FC สุผู้สุคน บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลต่างประเทศก็ดี ก็ขอขอบบุญขอบคุณ บ่ว่าคุณนายสมหวังนะฮะ ศรีหานาถนะครับ เพิ่นได้อยู่ต่างประเทศก็ขอขอบบุญขอบคุณ คุณแม่เพ็ญศรี คุณพ่อเรื่อง โอ้ย สุผู้สุคนที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์ ผู้ที่อาจารย์บ่ได้เอ่ยชื่อ อาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับเด้อ ส่งบุญส่งกุศลให้กับพ่อพี่น้อง FC สุคนนะครับ ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์นะครับ คืออาจารย์เคยเว้าอยู่เสมอว่า ข้าวเม็ดเดียวก็มีพระคุณนะครับ ด้วยเงินทุกบาททุกสตางค์ <coughs> ที่มาร่วมกับอาจารย์ก็เป็นบุญเป็นกุศล บ่ว่าทางแอดมินก็ดี ที่ได้ซอยอาจารย์ คันบ่มีแอดมินเฮาก็บ่ได้รู้จักกันนะครับ อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ เฮาก็บ่ได้รู้จัก บ่ได้เห็นหน้ากัน แต่ว่าได้คุยกัน ได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน แต่อาจารย์เชื่อว่าปู่แปดศอก เพิ่นก็บอกแล้วว่าถึงเวลานะฮะ เพิ่นจะซอยลูกซอยหลานเพิ่น ให้ปลดหนี้ปลดสิน ให้ร่ำให้รวย ให้มีเงินมีทองสุผู้สุคน อาจารย์ก็เลยเฮ็ดบุญอันยิ่งใหญ่ บ่ว่าเฮ็ดบุญให้บิดา มารดา บ่ว่าพี่ นะฮะ พี่น้องปองปายที่ได้ล่วงลับไปแล้วอาจารย์ก็เฮ็ดบุญให้ต่ออายุ คุณแม่ของอาจารย์นะครับ อายุเล่าเป็น100 ปี ก็สิเอาเล่ามาต่ออายุนะครับให้แก่ท่าน ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ฝากบุญฝากกุศลให้กับพี่น้องสุขูสุคน อาจารย์มั่นใจต้องให้กลับไปให้รวยอย่างมหาศาล นะให้เป็นเศรษฐีคนใหม่ ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน นี่คืออานุภาพของบุญ กุศลที่เฮาได้กินได้ทาน ที่เฮาได้แจกน้ำได้เฮาแจกข้าว ได้เฮาได้เอาปัจจัย ได้ถวาย คุณครูบาอาจารย์นะครับ นี่คือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญมหาศาลนะครับ นี่ก็อยู่บนศาลาการประเรียนนะครับ ที่อาจารย์ได้อยู่ตำหนักปู่แปดศอกป่าช้า ปู่แปดศอกนะครับ อันนี้ก็วัดป่าที่อาจารย์ได้มา เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล นะฮะด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นได้เมตตา ให้อาจารย์ได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่ อยู่ที่วัดป่าสัทธาธรรมนะครับ อยู่อำเภอบ้านม่วงคือบ้านด่านชัยโย บ้านผ้านาสวรรค์ อยู่บ้านไก่เลียงเคียงบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ บ้านเล่าผักไซมาแถวนี้เขาเขียนว่าเขตสงครามนะครับ นะฮะเป็นแม่น้ำสงคราม นะครับนี่คืออานิสงส์ผลบุญเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อครับ ครับนี่ก็คือ บุญกุศลตั้งแต่เข้าพรรษา จนถึงปัจจุบันนี้ปู่แปดศอกให้ โชคให้ลาภทุกคนนี่บ่เคยพลาด นะครับนะฮะ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ครับฝากบุญฝากกุศลนะครับพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อครับ ครับเมื่อคืนอาจารย์ก็ได้นิมิต นะครับถึงปู่แปดศอก ปู่แปดศอกเพิ่นก็มากับ เณรแก้วนะครับมาหาอาจารย์ นะครับอาจารย์ได้เห็นปู่แปดศอกสูงก็สูง ผ้าไตรเพิ่นนี่งามเป็นสีทองคำเลย นะครับผิวพรรณของปู่แปดศอกก็เป็นสีทองคำ นะครับอาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าเลขที่ปู่ให้ที่อาจารย์ได้เสี่ยงก็คือ915 095 905 19ครับ 98 นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อพ่อพี่น้อง บ่ว่า 94 พ่อพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง ให้มันเป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอโชคขอลาภ อาจารย์ก็มั่นใจ 91505 นะครับ นี่คืออาจารย์มั่นใจนะครับ ก็ขอให้ออกตัวนี้ พ่อพี่น้องก็สิได้มีโชคมีลาภ ได้ทำบุญให้ปู่ 8 ศอกนะครับ มื้อนี้อาจารย์ก็ภูมิใจดีใจ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อ ขอให้ร่ำให้รวย มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมา อันความเจ็บก็อย่าได้ อันความไข้ก็อย่ามี ขอให้เป็นอานุภาพผลบุญ มื้อนี้อาจารย์ได้เฮ็ดบุญให้สุผู้สุคนครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุข ขอความเจริญ ขอให้เหล่าเทพเทวดาอารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงจงบันดลบันดาล ส่งผลบุญให้สุผู้สุคน บ่ว่าใกล้ว่าไกล ขอให้ปู่ 8 ศอกจงบันดลบันดาลนะ นำสมบัติไปส่งให้พ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับเด้อ อาจารย์สมหวังก็ขอเอาบุญเอากุศลไว้เพียงแค่นี้ ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้ออื่นก็คือแจกทาน คือวันที่ 9 มื้อนี้เป็นวันที่ 8 นะครับ วันที่ 9 นี่ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล สุผู้สุคน จุดธูปจุดเทียนนะครับเด้อ ผู้ใดได้ร่วมบุญกับอาจารย์แล้วจุดระลึกถึงปู่ 8 ศอก ให้เพิ่นประทานบุญประทานสมบัติให้กับเฮาสุผู้สุคนนะครับ ให้เฮาจุดธูปจุดเทียนระลึกถึงเพิ่น เฮาสิได้โชคดี จั่งใดอาจารย์สมหวังก็ขอลาไปก่อน คลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอให้ร่ำให้รวย ปังๆ สุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ